กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันนางสาวธัญรัตน์ชัยสุริยง เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในประเทศไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ว่ากันว่าอากาศดีมาก จนได้รับฉายาว่าสวิตเซอร์แลนด์แดนสยาม และสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้คือเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งหุบเขา ลำเนาพนาไพรงามจับใจทะเลหมอก พันไม้ดอกเมืองหนาว เรื่องราววีรชนผู้กล้าตระการตาพระตำหนักเขาค้อ เขาค้อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีทะเลหมอก และการชมทะเลหมอกบนเขาค้อ จะเกิดขึ้นบริเวณเหนืออ่างเก็บน้ำรัตนัย และบนเขาค้อยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและน่าสนใจอีกหลายแห่งคือ 1. วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่และกำลังสร้างเพิ่มเติม วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวัดที่มีความสวยงาม เนื่องมาจากมีศิลปะหลายแขนงมาผนวดกับการก่อสร้างในเชิงพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพได้ 360 องศา และสถานที่ที่ 2 คือ ฐานอิทธิ หรือพิพิธภัณฑ์ทางอาวุธ สถานที่แห่งนี้เป็นจุดชมวิวแห่งหนึ่ง ที่สามารถมองเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม และยังเป็นฐานสำคัญทางยุทธศาสตร์ แต่ในปัจจุบันจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ทางอาวุธ สถานที่ที่ 3 คือ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ สถานที่แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเทิดทูนวีรกรรมของพลเรือนทหารตำรวจที่พลีชีพในการสู้รบเพื่อปกป้องในเขตรอยต่อ 3 จังหวัด คือ 1 จังหวัดพิษณุโลก 2 จังหวัดเพชรบูรณ์ และ 3 จังหวัดเลย สถานที่ที่ 4 คือ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก บนยอดเจดีย์จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา เจดีย์แห่งนี้ชาวเพชรบูรณ์สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์ครบ 50 ปี ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่นวันมาฆบูชาจะมีประชาชน มาทำพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา และทำพิธีเวียนเทียนเป็นประจำ สถานที่ที่ 5 คืออนุสรณ์จีนฮ้อ เป็นอนุสรณ์ของทหารอาสา ของหน่วยรบกองพลที่ 93 ซึ่งมาช่วยรบในบริเวณเขาค้อและได้เสียชีวิตลง สำหรับสถานที่สุดท้ายคือพระตำหนักเขาค้อ เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส ทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรงานโครงการในพระราชดำริ และได้ตรวจเยี่ยมราษฎรในตำบลเขาค้อและตำบลใกล้เคียง เขาค้อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงกับเขาค้ออีกหลายแห่ง เช่น ภูทับเบิก ภูหินร่องกล้า การมาพักผ่อนที่เขาค้อถือเป็นการพักผ่อนที่เต็มรูปแบบคุ้มค่าคุ้มเวลากับการรอคอยในการพักผ่อน สมกับคำกล่าวที่ว่านอนเขาค้อหนึ่งคืน อายุยืน1 ปี ขอบคุณค่ะ